บุคลากรที่ทำงานอยู่ในฝ่ายบริหารที่ได้ไปดูเรื่องนี้ละเอียดที่สุดและเยอะที่สุด
หมายความว่าอย่างไรละเอียดที่สุดเยอะที่สุด
ผมเดินทางมา ครับ ผม ในแง่ของด้านเอกสารเนี่ยนะผมเชื่อผมมีมากกว่าใครๆนะที่ได้รับเรื่องร้องเรียนได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงจากครูอาจารย์ที่ ส่งมาจากตามวิทยาลัยต่างๆนะแล้วก็บางส่วนผมก็ ลงไปในพื้นที่แล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีใครเดินลงไปในวิทยาลัย ต่างๆของอาชีวศึกษามากเท่าผมก็ได้ไปเห็นประจักษ์ชัดนะว่าครุภัณฑ์ที่จัดซื้อในโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะแล้วมันก็เป็น ความช่อฉนที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาจาก รัฐบาล ในอดีตนะแล้วเราก็ได้สะสางเรื่องนี้มาเป็นขั้นเป็นตอนนะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับผม ยืนยันอีกครั้งหนึ่งบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ มีอำนาจไปทำหรือไม่นะซึ่งผมก็ยืนยันว่าผมได้ใช้ อำนาจหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ท่านก็มอบหมายมาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดำเนินการ แล้วก็ทำต่อเนื่องมา5 เดือนเสร็จ นะฮะ
ค่ะ
ก็หายข้องใจผมคิดว่าข้อข้องใจนี้คงหมดไปฮะแล้วผมก็ยืนยันนะแม้ผมออกจากตำแหน่งหน้าที่มาแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเดินหน้าต่อไปเพราะผมถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยผู้เสียภาษี นะแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยแม้ลุกออกมาจากตำแหน่งตรงนั้นแล้วนะก็ละทิ้งหน้าที่ไม่ได้อยู่ดีก็ต้องทำหน้าที่นะตรวจสอบไปจนให้สุดทางนะ
และในกระบวนการในเมื่อไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นแล้วนะฮะ
ครับ
การตรวจสอบนะฮะอาจารย์จะดำเนินการยังไงคะ
ความจริงผมก็ได้ข้อมูลข้อเท็จจริง มาแล้วก็นำรายงานให้กับท่านรัฐมนตรีช่วยศักดาคงเพชรซึ่งต้องถือว่าท่านเป็นพระเอกในการตรวจสอบทุจริตโครงการไทยเข้มแข็งครั้งนี้ต่อเนื่องมาตลอด แล้วก็ แต่ละครั้งที่ได้รับรายงาน จากผมเนี่ยท่านก็มีคณะทำงานซึ่งตรวจสอบความถูกต้องข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้มีการคลาดเคลื่อนนะจากสิ่งที่เราได้ทำกันมาแล้วก็ผมก็คิดว่า มีความมั่นใจว่าที่ทำกันมาตลอด6 เดือนกว่าๆเนี่ยน่าจะสามารถจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษได้ครับ
ค่ะในเรื่องของการเอาตัวมาลงโทษนะฮะคนผิดที่ว่า
ครับ
มีบางมุมมองในสังคมเหมือนกันนะคะที่มองว่าเอ๊ะโดยเจตนาเนี่ยมุ่งเป้าไปที่นักการเมืองหรือเปล่าแต่กลายเป็นไปเอาผิดข้าราชการประจำแทนไหม ตรงนี้อาจารย์อยากจะอธิบายหรือว่าอยากจะ
ผ มเข้าใจว่าเป็นความรู้สึกมากกว่าแต่ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนี้ไม่ใช่
วิเคราะห์อย่างนั้น
นักการเมืองอย่างเดียวทำได้ ไม่ใช่ข้าราชการฝ่ายเดียวทำได้ นะ การทุจริตคอร์รัปชันนี้มันจะมีองค์ประกอบเป็นไตรภาคี
อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยสิคะ
ต้องมีทั้งข้าราชการต้องมีทั้งนักการเมืองฝ่ายบริหารและต้องมีฝ่ายพ่อค้าด้วย และกระบวนการทุจริตในโครงการไทยเข้มแข็งเนี่ยก็เป็นไตรภาคี ลักษณะอย่างนี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะเป็นโครงสร้างปีศาจร้ายทำลาย ความ ก้าวหน้าของกระบวนการการศึกษาไทยซึ่งมันเกาะกินกระทรวงศึกษาธิการมานาน
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้าจะตอบว่าทำไมผมไปรังแกข้าราชการผมคิดว่าไม่ใช่ วันหนึ่งที่เราได้พบพยานหลักฐาน ถึงใครก็ตามนะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรในสถานะการเมืองเราก็ดำเนินการในสถานะพ่อค้า ถ้ามีพยานหลักฐานถึงเราก็ดำเนินการแต่ขณะนี้มาถึงจุดแรกของการดำเนินการคือข้าราชการ
อืม
และผมเชื่อว่าถ้ามันเดินต่อไปเนี่ย จะมีการตรวจสอบทางด้าน เส้นทางการเงินมันจะไปถึงพ่อค้าได้
ค่ะ อืม
มันจะไปถึงนักการเมืองได้แต่ถ้าไม่เริ่มตรงนี้ไม่เริ่มจากจุดที่มีพยานหลักฐานมัดแน่นแล้วเนี่ยนะ แล้วถ้าไปสมยอมกันผมคิดว่าไอ้ไตรภาคีปีศาจ ที่เกาะกินกระทรวงศึกษาธิการมันก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ต้อง ขอบพระคุณรัฐมนตรี ศักดาคงเพชรนะที่ท่าน เรียกว่าเปิดไฟเขียวให้ ทำลายล้างกันให้สิ้นซากเพื่อให้การศึกษาไทยเนี่ยนะมันพ้นจากวงจรอุบาทนี้สักทีหนึ่ง
ค่ะและในส่วนนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงกำกับดูแลนะคะอาจารย์
ครับ
น่าจะเข้ามามีบทบาทอะไรช่วยด้วยไหมคะท่านคะ
ท่านอยู่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการซึ่งได้แบ่งหน้าที่นะการกำกับดูแล สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยไปให้รัฐมนตรีศักดาคงเพชรเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ท่านก็กำกับอยู่ห่างๆนะแล้วก็
ค่ะ
ท่านให้ความมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะทั้งฝ่ายตรวจสอบและฝ่ายถูกตรวจสอบซึ่งอันนี้ก็เป็นผมว่าเป็นสิ่งดีนะถ้าสัญญาณออกมาแบบนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งดีแต่ขอให้ท่านให้ความมั่นใจอย่างนี้ตลอดไปก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเนี่ยไม่ค่อยห่วงนะว่าท่านรัฐมนตรีสุชาติ ท่านจะมองการทำงานในขณะนี้อย่างไรนะเพราะผมเชื่อว่าท่านเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อวงการศึกษาครับ
ค่ะแล้วเท่าที่จำได้นะคะเรื่องนี้ DSI ก็เข้ามาช่วยดูแลด้วยใช่ไหมอาจารย์คะ
เรื่อง DSI นี่มีการร้องเรียนไปก่อนหน้ารัฐบาลนี้มีการร้องไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ ต้องเรียนว่าไม่มีความคืบหน้ามากนักในส่วนของการทำงานของ DSI เพราะผมเชื่อว่า DSI ก็มีคดีความที่อยู่ในมืออยู่ในแฟ้มเยอะแยะไปหมดที่ต้องทำนะไม่ใช่ว่ากระทรวงศึกษาเพราะว่าไทยเข้มแข็งเนี่ยปัญหามันเกิดที่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคม เกือบทุกกระทรวงที่ได้เงินกู้ไทยเข้มแข็งนี้ไป นะมีปัญหาหมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่า โอกาสที่จะลงลึกเนี่ยนะผมคิดว่ายากมาก เพราะว่ากระบวนการความฉ้อฉลทั้งหมดเนี่ย
ก็คือ
มันต้องคนที่อยู่สัมผัสอยู่กับการทำงานในหน้างานโอกาสที่ DSI จะเจาะข้อมูลได้ละเอียดเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ
ค่ะแล้วในแง่ของการดำเนินการนะคะทางกฎหมายหรือแม้แต่ทางวินัยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วต่อไปจะไปถึงขั้นไหนต่อ
ผมเรียนอย่างเงี้ยที่ผมพูดไปตอนต้นว่ามันมีเรื่องทางวินัย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องอาญา
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องทางบริหาร แต่ผมคิดว่ามันจะต้องมีอีกเรื่องคือเรื่องทางแพ่ง นะเพราะความเสียหายนี่เกิดขึ้นกับภาษีของพี่น้องประชาชนจะต้องมีคนรับผิดชอบทางแพ่งด้วยนั้น4เรื่องนี้ขณะนี้เนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นถ้าถามว่าความคืบหน้าส่วนไหนที่มากที่สุดคือความคืบหน้าทางด้าน การสอบวินัยร้ายแรงข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะนี่อันนี้เดินไปประมาณ2เดือนละนะฮะแล้วก็พยานหลักฐานเนี่ยก็ จริงๆก็รวบรวมมาก่อนหน้านี้แล้วผมก็ทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานมาก่อนหน้านี้ใช้เวลา 4-5 เดือนมาก่อนนะจริงๆผมอยู่ที่กระทรวงมา10กว่าเดือน
ค่ะ
ในสมัยที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีบุญรื่นเนี่ยก็รับเรื่องร้องเรียนมาแล้วล่ะแต่ว่ารูปธรรมจริงๆเนี่ยมาเริ่มในสมัยท่านรัฐมนตรีสุชาติ นะในการเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ด้านวินัยเนี่ยเขาเดินหน้าไปประมาณ2เดือนเศษๆ
ตอนนี้ก็ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินการทางวินัยเนี่ยตามระเบียบของกพ.เนี่ยจะต้องแล้วเสร็จภายใน270 วัน
9 เดือน
9 เดือนครับแล้ว
ค่ะ ตอน
ถ้าคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงทำไม่เสร็จจริงๆเขาก็สามารถขอขยายระยะเวลาจาก ผู้มีอำนาจลงนามผู้มีอำนาจแต่งตั้งได้ นะอันนั้นกรณีวินัย
แต่ตอนนี้ก็ล่วงมาได้ประมาณ
2 เดือนเศษ
2 เดือนก็ยังเหลืออีกเวลา7 เดือน
ครับ
ของคณะกรรมการ
ก็บางคนก็ถามผมเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นบังเกิดผลในทันทีทันใดผมมันเป็นไปไม่ได้ราชการก็มีระเบียบมีขั้นตอนอยู่แล้วกรอบเวลานี่ก็ชัดนะแล้วการตั้งกรรมการสอบวินัยเนี่ยนะ มันก็ ต้องเรียนนำตรงว่าผู้ถูกกล่าวหา ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการอำนวยความยุติธรรมอย่างเต็มที่เหมือนกันเขาสามารถที่จะร้องคัดค้านกรรมการได้นะเขาคัดค้านอะไรที่ไม่ชอบมาพากลที่เขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาลองคัดค้านได้เขามีสิทธิ์ครับ
ค่ะ เขามีสิทธิ์ทำได้นะคะ
นะก็เหมือนในศาลนะก็สามารถทำได้เหมือนกันร้องคัดค้านผู้พิพากษาก็ทำได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ยบางทีกองเชียร์บางทีอาจจะเอ๊ะทำไมล่าช้ามันไม่ได้อย่างที่เราอยากเห็นนะฮะเพราะว่ากรอบเวลา
คือทุกอย่างก็มีระบบมีเกณฑ์ของเขา
ครับ อันนี้เรื่องวินัย
ค่ะ
ส่วนทางเรื่องคดีอาญาทางกองปราบเขาก็ใช้เวลาประมาณ30วันนะตามระเบียบของทางตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ต้องส่งคดีเนี่ยไปที่ปปช.
ค่ะ
เพราะ ข้อหาเนี่ยเป็นการร้องในข้อหา ปฏิบัติหน้าที่แล้วเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้เกิดความเสียหายกับทางราชการเพราะฉะนั้น กองปราบก็จะต้องทำสำนวนส่งปปช.
ก็ คุณอนุมาก็รู้อยู่ว่าปปชเนี่ย มีคดีกองอยู่ไม่รู้กี่หมื่นคดี
ต้องใช้เวลา
นะฮะแล้วก็ยิ่งล่าช้าอีกแล้วสู้กันจริงๆเนี่ย คดีถ้าไปขึ้นศาลเนี่ยนะถ้าปปชชี้มูลปั๊บไปขึ้นศาลเนี่ย สู้กันไป3ศาล
อืมค่ะ
อาจจะกินเวลา7ปี8ปี9ปี10ปีอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่ผมเรียนว่าอาญามันก็เดินไป
ค่ะ
นะ มันจะไปสิ้นสุด จะแก่จะเฒ่ากันยังไงแล้วก็ว่าไปนะ ส่วนที่3ที่ผมคิดว่าที่ เมื่อกี้ผมพูดเป็นส่วนที่ 4แต่ว่าผมอยากจะพูดเป็นส่วนที่3ก็คือเรื่องทางแพ่ง
ค่ะ คดีแพ่งค่ะ
เมื่อปรากฏ ประจักษ์ชัดแล้วว่านะฮะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นผมเรียนว่าคณะกรรมการที่ลงไปตรวจสอบเนี่ย พบความเสียหายชัดเจนยกตัวอย่างกรณีครุภัณฑ์สิ่งแวดล้อม ที่ซื้อไปแจกจ่ายให้โรงเรียนวิทยาลัยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏ ทั้ง 100% ไม่มีวิทยาลัยไหนเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยเพราะไม่มีการจัดการเรียนการสอน เพราะไม่มีสาขาวิชาที่จะไปสอนเพราะไม่มีครูอาจารย์ที่สอนกับเครื่องมือครุภัณฑ์เหล่านั้นได้
ไม่มีสักวิทยาลัยเลยเหรอคะ
ไม่มีสักวิทยาลัย
น่าจะมีบ้างหรือเปล่าคะแต่ว่าไม่อาจจะไม่ครบหมด
วิทยาลัยบางแห่งที่เขาพอมีวิชาที่สอนก็ไม่ได้รับ
อ่ะ
ครุภัณฑ์อุปกรณ์ชุดนี้
อ๋อเหรอคะ
ส่วนวิทยาลัยบางแห่งที่ ผมยกตัวอย่างนะ สอนพาณิชยกรรมสอนบริหารด้วยซ้ำแต่กลับถูกส่งเครื่องมือ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์เครื่องมือทางช่างไปให้
แล้วตรงนี้เคยได้ยินข่าวการชี้แจงไหมคะว่าเอ๊ะทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
เพราะฉะนั้น คำชี้แจงเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้
ได้รับฟังไหมคะ
เรียกว่าผมว่า กระบวนการชี้แจงเนี่ยจบละไม่มีใครกล้าชี้แจงแล้ว มันประจักษ์ชัดจนไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้ว มันสตพยกกำลังสองแล้ว
อาจารย์มั่นใจอย่างนั้น
ครับผม
อืมค่ะ
ชี้แจงไม่ออกตอนนี้ชี้แจงไม่ออกไม่มีใครเผยอหน้าเข้ามาชี้แจงแล้วในสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมถามว่า วิทยาลัยที่ได้ เครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อคือวิทยาลัยการประมง จะไปเอาอะไรมาชี้แจง
อืม
ไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรือหรือประการใด จะทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะคะ <laughs> อืม
คือใครออกมาชี้แจงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถจะอธิบายเรื่องทางเทคนิคได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันประจักษ์ชัดมาก เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงในเรื่องทางเทคนิคเลย
อืม
ยอมรับโดยดุษฎีว่านี่คือความฉ้อฉลที่เกิดขึ้น นี่ผมพูดอย่างมั่นใจนะว่า
ค่ะค่ะ
มันเป็นความฉ้อฉลที่เกิดขึ้นจริงๆนะ
ค่ะ นี่คือทางแพ่ง นะคะที่ส่งผลค่ะ
เพราะฉะนั้นทาง แพ่งเนี่ยเมื่อ ราชการได้รับความเสียหาย
ค่ะ
ต้องกราบเรียนท่านรัฐมนตรีสุชาติธาดาดำรงเวชท่านมีหน้าที่ที่ต้องดำเนินการทางแพ่งฮะ
แล้วท่านดำเนินการอะไรไปบ้างหรือยังคะทางแพ่ง
ก็ผมก็รออยู่ท่านอาจจะมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีศักดาไปดำเนินการก็ได้นะแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ได้หารือกับท่านรัฐมนตรีศักดาอยู่เหมือนกันว่าเมื่อวินัยมันเดินไปแล้วหลักฐานพยานประจักษ์ชัดแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าเรื่องทางแพ่งก็จะต้องเริ่มดำเนินการ นะในส่วนสุดท้ายเรื่องทางการบริหารที่ผมเรียนคุณอนุมาไปตอนต้น
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะโดนสอบ วินัยร้ายแรงอยู่ขณะนี้โดนดำเนินคดีอาญาปปช.แล้วนี่จะดำเนินการทางแพ่งความเสียหายที่เกิดกับรัฐอีกเนี่ย แล้วยังนั่งบริหาร อยู่ในตำแหน่งปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้อยู่หรือนั่นคือความท้าทายที่ผม ได้เห็น แล้วว่าวันนี้เนี่ยจาก ข่าวหนังสือพิมพ์นะ ทางท่านรัฐมนตรีช่วย ศักดาคงเพชรเนี่ยก็ได้ นำเรียนท่านรัฐมนตรี
สุชาติ
สุชาติแล้วว่าขอให้มีการโยกย้าย
ค่ะ
ข้าราชการที่เกี่ยวข้องให้พ้นจากตำแหน่งที่อาจจะมีอิทธิพลต่อการดำเนินการทางด้านวินัยทางด้านอาญาทางด้านแพ่ง ที่ทางฝ่ายการเมืองได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าท่านรัฐมนตรีสุชาติบอกว่าเรื่องนี้นี่มอบให้กับท่านนายกตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวด้วยใช่ไหมคะ
ความจริง ถ้าผมพูดจะไม่ให้เสียน้ำใจนะผมคิดว่า ท่านถ้าอย่างนั้นก็ให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการดีกว่า ถ้าคิดแบบนั้นต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าวันนี้เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ผมว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจ
ค่ะแล้วในกรณีนี้นะคะเรื่องถึงนายกแล้วนะคะ
ครับ
ทางอาจารย์ได้มีโอกาสประสานงานกับคณะทำงานของท่านนายกบ้างไหมคะว่าเรื่องนี้มีทิศทางยังไงท่านนายกมีความเห็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ได้รับการประสานงานจาก ท่าน เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะท่านสุรนันท์เวชชาชีวะ
ค่ะ
แล้วก็ได้นำข้อมูลข้อเท็จจริง นะไป อัปเดตให้ท่านไป ส่งผ่านไปให้ท่านว่าความคืบหน้ามันไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ความจริงผมก็ยังเชื่อว่าดุลพินิจอันนี้จะต้องเป็นดุลพินิจในฝั่งของทางกระทรวงนะจะปล่อยให้เป็นดุลพินิจของท่านนายกไม่ได้ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมานะคะ
ครับ
ว่าจะมีการ ยุติในเรื่องของบทบาททางการบริหารของท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอาจารย์คิดว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำให้สังคมมองยังไงหรือว่าทิศทางที่ท่านนายกจะต้องมากำกับดูแลเรื่องนี้ นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกคนเห็นถึงความจริงใจในนโยบายเรื่องของ ปราศจากคอร์รัปชันนะคะเรื่องของความโปร่งใสในการทำงานยังไงคะ
ความจริงท่านนายกท่านปรารภหลายครั้งในที่ประชุมพรรคนะหรือแม้กระทั่งในครม.ก็ตามแล้วท่านได้
ค่ะ
มอบหมายท่าน ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน ดร.เฉลิมอยู่บำรุงเข้ามาดูแลเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่ว่าท่านรองเฉลิมเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของ จำนำข้าว ซึ่งขณะนี้ท่านกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะ ไปให้ถึงกระบวนการทุจริตจำนำข้าวแล้วก็จะเอาตัวการมาลงโทษให้ได้ในขณะเดียวกันท่านก็ได้กล่าวในที่ประชุมพรรคนะผมได้มีโอกาสเข้าร่วมที่ประชุมท่านก็ กล่าวชม ทางกระทรวงศึกษาที่ได้เกาะติดในเรื่องของการดำเนินการ ขุดคุยเรื่องทุจริตไทยโครงการเงินกู้ไทยเข้มแข็งนะเพราะฉะนั้น ก็ เมื่อผู้ใหญ่ในระดับรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากท่านนายกมาแล้วนะท่านรองเฉลิมก็คงจะได้เข้ามาดูแล
ค่ะ
ในการที่จะขับเคลื่อนกับกระบวนการสะสางไทยเข้มแข็งในกระทรวงศึกษาธิการความจริงผมอยากให้ทำในกระทรวงอื่นด้วยนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง ทุจริตห้องแลบอะไรของสาธารณสุขเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดฮะนะเรื่องเครื่องทำน้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์ตอนที่ ท่านอดีตหัวหน้าศูนย์ปราบโกงที่พรรคเพื่อไทยคือท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์ทำหน้าที่อยู่ตอนนั้นก็มีเรื่องราวออกมาเยอะแยะแต่พอเรามาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยบางทีก็ลืมๆกันไป
ค่ะ อืมค่ะ
นะแล้วก็ไม่ได้ติดตามรายละเอียด แล้วก็ผมคิดว่ากระทรวงศึกษาได้ทำเป็นตัวอย่างแล้ว
ค่ะ
นะเราไปตามจี้ไปตามขุดไปตามค้นนะฮะแล้วก็เอาออกมาเปิดเผยให้สังคมให้สาธารณะได้รับรู้นะ
อืม ค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้ช่วงที่เรารอเวลาไม่ว่าจะเป็นท่านนายกก็ดีหรือว่าท่านรองนายกที่จะมาดูแลกำกับเรื่องนี้ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ตัวอาจารย์ประสานยังจะต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะ หรือเอาละขณะนี้ก็พอละผมได้ให้ข้อมูลเพียงพอสมควรแล้ว
ครับ ผมในฐานะผู้เสียภาษีนะฮะก็จะต้องไต่ถามว่า อะไรส่วนไหนที่ทางกระทรวงยังไม่ได้ทำบ้างอย่างที่ผมยกตัวอย่างก็คือเรื่องกระบวนการทางแพ่ง
ค่ะ
คือต้องดำเนินการเพราะว่าราชการได้เสียหายไปแล้วภาษีของประชาชนเนี่ยได้ถูกใช้ไปโดยมิชอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ ทำเรื่องนี้ต่อคือกระบวนการทางแพ่งก็อยากให้มันตั้งเรื่องดำเนินการไปมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนใครจะต้องรับผิดชอบก็ว่าไป
ค่ะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าราชการประจำจะมาเป็นคนรับเคราะห์แทนอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ผมคิดว่าอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะฮะมันเป็นไตรภาคีปีศาจ
อืม
มันมีทั้งข้าราชการประจำมีทั้งนักการเมืองมีทั้งพ่อค้า ถ้ามันทำครบวงจรเนี่ยผมคิดว่า สาม ไตรภาคีเนี้ย
อืม
จะต้องรับผิดชอบทางแพ่งไปด้วยกันด้วยเหมือนกับที่ต้องรับผิดชอบทางวินัยทางอาญาวินัยพ่อค้ากับ การเมืองเขาไม่ต้องแต่เขาต้องรับผิดชอบอาญากับแพ่ง
ค่ะนี่ก็คืออาจารย์ก็จะเกาะติดในฐานะเป็นประชาชนเสียภาษีเหมือนกันนะคะและจะเกาะติดในโครงการอื่นๆบ้างไหมคะ
ครับ ครับ
ใน ปัจจุบันบ้างไหมคะเพราะหลายคนบอกอันนี้มันเป็นเรื่องของอดีตแล้วอาจารย์เข้าไปเกาะติดแล้วปัจจุบันเนี่ยเกาะติดดูแลบ้างไหม
ผม <laughs> ผมเรียนตามตรงนะว่ากระทรวงอื่นก็ส่งข้อมูลมาให้ผมเหมือนกัน
ยุคนี้ ค่ะ
นะแต่ผมไม่กล้าก้าวล่วงไปเพราะว่าก็ได้ส่งนะข้อมูลต่างๆเบาะแส นะอย่างสาธารณสุขก็มีส่งมานะ
อ๋อค่ะ
คมนาคมยังมีส่งมา
นี่เหมือนตำรวจเลยนะอาจารย์
ผมก็ ส่งไปให้คนที่รับผิดชอบในแต่ละกระทรวงดำเนินการไป
ค่ะแล้วของกระทรวงศึกษาธิการนี่ต้องห่วงโครงการอะไรอีกไหมคะ
ขณะนี้ผมคิดว่าหลังจากที่การทำงานในเรื่องของการ ต่อสู้กับกระบวนการทุจริตในเรื่องโครงการไทยเข้มแข็งในกระทรวงศึกษาเนี่ยมัน เปิดออกสู่สาธารณะเนี่ยก็ทำให้ ผมคิดว่าการจัดซื้อจัดจ้างการใช้จ่ายงบประมาณในกระทรวงเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
นะแต่ก็ไม่ถึงกับว่า ทำให้เขาเกรงทำงานไม่ได้ไม่ใช่ผมก็ยังเห็นทำงานกันเป็นปกตินะการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติก็ยังทำอยู่นะไม่ได้ถึงกับเป็นอุปสรรคปัญหาอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่นั่นหมายว่าในช่วงของการบริหารงานในปัจจุบันอาจารย์ก็ดูแลติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อแท็บเล็ตอะไรตามด้วยไหมคะหรือว่าไม่ได้เข้าไปดูแลแล้ว
ครับ อ๋อไม่ ผมไม่ได้มีหน้าที่แล้วผมได้ลาออกจากที่ปรึกษามาแล้วแต่ว่า
อ๋อ ไม่ดูหน้าที่ของประชาชนในฐานะผู้เสียภาษีด้วยหรือเปล่าคะ
อย่าลืมว่าในฐานะ ที่เป็นคนเสียภาษีเนี่ยผมก็ละทิ้งตรงนี้ไม่ได้ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านเขาทำอยู่ฮะ
<laughs>
ผมเชื่อว่าทุกเรื่องที่ส่งมาให้ผมเนี่ยฝ่ายค้านเขาก็มีอยู่ในมือ
ค่ะ
เขามีอยู่ในมือครับ
ค่ะ จะบอกว่าแบ่งงานกันทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ช่วยกันทำช่วยกันทำครับ
<laughs> ช่วยกันทำนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราเองก็มองในแง่ของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญนะคะถ้าหากว่าทุกโครงการไม่ว่าจะอยู่ในกระทรวงไหนก็ตามมีการบริหารงานที่โปร่งใสนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของคอร์รัปชันเข้ามาเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนนะคะเพราะว่าการทำงานของภาครัฐเป้าประสงค์สูงสุดก็คือเพื่อประชาชนนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะอย่างที่อาจารย์ประแสงเล่าให้ฟังทางรายการของเราก็จะได้ติดตามความคืบหน้านะคะมารายงานให้กับประชาชนได้ทราบแล้วก็ถ้าเกิดใครมีเบาะแสอะไรก็แจ้งได้ใช่ไหมคะอาจารย์ยังรับแจ้งอยู่บ้างไหมคะ
ครับ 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 ก็ยังรับอยู่เรื่อยๆฮะทุกวันจันทร์วันพฤหัสก็ไปเปิดกล่องไปรษณีย์ดูฮะที่แล้วก็ไปพูดคุยกันในพรรคเพื่อไทย
ค่ะเอาละค่ะก็ช่วยกันนะคะทุกๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าเป็นพรรคไหนหรือว่าพวกเราประชาชนเต็มขั้นนะคะก็มีสิทธิ์มีส่วนที่จะช่วยกันทั้งนั้นฉะนั้นในวันนี้นะคะรายการความหวังพลังประเทศไทยต้องขอบพระคุณอาจารย์ประแสงอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ